สวัสดีค่ะ วันนี้มาตัดไม้ ไฟนะคะ ไม่ตาเนิด <laughs> วันเห็ดหยอกว่าระวังเด้อว่าท่านเพิ่นอันตัดต้นไม้พี่น้องอันนี้ก็คือต้นเบิดนะคะ เปลือกมันตายแล้ว เอาอันนี้ใส่เนาะ โซดาไฟนะคะ อุณหภูมิ ลบ ลบสี่ห้าองศานี่แหละพี่น้อง ติดลบ ทั้งกลางเว้นกลางคืนหิมะกับบละลายแล้ว หัว อ้องก็หัวกัดโซไอเมกไฟ ไม่น่าอดสาร ฉันทำได้แล้วเขาไม่ได้ยินค่ะ แพนก็ขออภัยนะคะ แพนไม่ได้ออกคลิปโดนแล้ว เพราะว่าโทรศัพท์ของแพนมันเสียไปพักหนึ่งบัดนี้ศูนย์เพิ่นกะเอาคืนให้แล้ว ปกติดีแล้วค่ะถ่ายด้วย iPhone สิบสอง Pro Max คือเก่า อัน แพนกะมาเฮ็ดธุระเรื่องสามีเนาะสามีแพนคนก่อนเป็นนายทหารเพิ่นก็เสียชีวิตเนาะแพนกะมาได้ ประมาณห้าเดือนแล้วค่ะพี่น้อง ที่เดือนกว่าบ่ทันได้เต็มห้าเดือนดอก กะแพนกะจัดการธุระกะที่แล้วเบิดแล้วค่ะ แล้วก็แพนก็มาตัดไม้ที่ป่านะคะ วันนี้ อันฉันธนาการช่วงนี้กะ สิไปใส่มองค่ะพี่น้อง แล้วก็ไปล่าสัตว์ แล้วก็ไปตัดต้นคริสต์มาส ในป่านี่แหละแต่ว่าบ่ได้เอารถแทรกเตอร์มาตัดนะคะ เพราะว่าบ่ได้ตัดหลายตัดสักสามสิบต้นก็พอค่ะ แล้วก็จ้างเอารถแทรกเตอร์เขามาลาก เพราะว่ามาเมืองกี่นะคะ มารถอันนี้ Sitten istuu แล้วก็ไปนั่งกันนะคะ ไปย่างไส้กรอกกันวันนี้
Pallaa helkkari hyvin.
เขาบอกว่าให้เอาตัวที่มันอยู่ที่สูง เพราะว่าถ้ามันอยู่ข้างล่างมันจะเป็นน้ำแข็ง แล้วเวลาเอามาใส่ นี่ มันกระเปียกเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นเอาหม่องสูงๆอันแห้งมาให้แพนค่ะ แล้วก็เอาเห็ดหม่องนั่งมาให้พร้อม เอาน้ำร้อนมากินนะคะ เอาชามาชงด้วย โนนิน เพราะว่าว่า good experience you teaching me many things ขยันขยันเนาะพี่น้องเนาะ เวลาไปป่าก็ต้องเอาปูกกรอบไปด้วย เอามีดจ้ะพี่น้อง กิ่งคริสต์มาสสูงๆนะคะ เอามาย่างไส้กรอก แล้วก็น้ำมาทำอันนี้น้ำชา กาแฟใส่กาแฟลงก็ได้ เอฟ ซี เพิ่นถามแพนว่าหายไปไสคือบ่ลงคลิปให้เบิ่งแน่ว่าซั่น แพนจัดการธุระอยู่ค่ะพี่น้อง แพนกะ งานหลายค่ะก็บ่อยากเว้าเนาะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวพร้อม อัน แพนกะมาได้ โดนแล้วค่ะพี่น้อง สี่ห้าเดือนแล้วน้องเล่มปีก็อยู่เมืองไทยค่ะ ช่วงนี้แพนมาตัดไม้ฤดูใบไม้ร่วง ปลายแล้ว เดือนหน้าธันวาคมก็เป็นฤดูหนาว มกรากุมภาฤดูหนาวของประเทศฟินแลนด์ คันหิมะมันมาหลายแล้วมันสิตัดต้นไม้ยาก มันเข้าป่ายากค่ะ ก็เลยอัน มาตัดบ่หลายดอกเอาสามสิบต้นก็พอพี่น้อง มันที คือลูกหลายแท้พี่น้อง พุ่นต้องใส่โซดาไฟนะคะ แล้วก็ หักเอาที่ว่ากิ่งมันสูงๆนะ เอามาใส่ มันก็ลุกกับพี่น้อง ดีมากๆเลย แล้วก็ต้องเอาอันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นหนังเนาะ มันเป็นขนแกะจ้ะพี่น้อง อุณหภูมิข้างนอกมันสิบ่เข้าไป คันมือเฮาเป็นน้ำแข็งนะ ต้องเอาไปปลาน้ำบ่สั่น มันกะเลือดมันกะสิบ่แล่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็โซดาไฟนะคะ แล้วก็จะเป็นมีดเล็กๆเนาะ เพื่อนแพนเอาใส่กระเป๋าแล้วเรียบร้อยเป็นปูกก่อนนะคะ ภาษาฟินิชนะต้องเอาไปด้วย แล้วก็จะมี อ่า น้ำร้อนไปด้วยนะคะ อุ่นร่างกาย warm up แล้วก็เอาอันนี้เผื่อเราหิวเนาะ ขี่บ่ไก่ดอกพี่น้อง ปลาบ่หลายค่ะบ่หอดพันไร สำหรับวันนี้แพนก็ขอบคุณทุกคนนะคะ เอฟ ซี ขาประจำแล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆลุงป้านาอาที่ติดตามช่องที่ติดตามเป็นประจำ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย